สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กมาทานข้าวที่ร้านหน้าโรงพยาบาลเนี่ยนะ ข้ามตรง สะพานนะฮะเนี่ยเนี่ยตรงเนี่ยลอดใต้สะพาน ตรงสี่แยกกมสิบเนี่ยกลับรถไปทางระยองฮะ ร้านแรกเลย เดี๋ยวไปดูว่าวันนี้น้าเล็กมากินอะไรกัน เนี่ยฮะ ลอดใต้สะพานตรงวงเวียนเนี่ยฮะกลับไป ฝั่งของ ระยองฮะเนี่ยร้านแรกเลยนะเป็นร้านอาหารตามสั่งธรรมดาเลย นะ เดี๋ยวไปดูว่าน้าเล็กสั่งอะไรมากิน เนี่ยบรรยากาศในร้านก็แบบนี้แหละฮะนะ ง่ายๆนี่มาดูอาหารที่น้าเล็กสั่ง โอ้โหเดี๋ยวมารีวิวกันหน่อยว่า กะเพรากั้งนะฮะนะที่น้าเล็กสั่งมาเนี่ยจะได้กี่ตัว ราคาหกสิบบาทนะ น้ำก็ขวดละห้าบาท นี่ฮะเดี๋ยว นับดูนะว่าได้กี่ตัว หนึ่ง สอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม โอ้โห สิบสามตัวไม่ใช่ธรรมดาเลย เอามากินกับน้าเล็กดีกว่า นี่ฮะมา กินข้าวกะเพรากั้งกับน้าเล็กแบบฟูนๆเลย ได้กั้งเกินโลอ่ะหกสิบบาทเนี่ย จะกินหมดไหมเนี่ย เดี๋ยวชิมให้ดูก่อนว่า กั้ง ตัวใหญ่นะไม่ใช่ตัวเล็กนะเนี่ย เหนียวหนึบเลย สุดยอด อร่อยมีน้ำซุปด้วย น้ำซุปก็รสชาติดีนะ ใครที่อยากจะ ลองสัมผัสนะ กะเพรากั้งแบบนี้ หน้าโรงพยาบาลสมเด็จนางเจ้าสิริกิติ์นะ ออกจาก โรงพยาบาลมาเนี่ยกลับรถไปฝั่งระยองเนี่ยลอดใต้สะพานเนี่ยร้านแรกเลยนะอยู่ซ้ายมือ เป็นร้านเพิงธรรมดานี่แหละนะ รสชาติถือว่าโอเคเลยนะลูกค้าเยอะฮะวันหยุด นะ มีทั้ง มาทานที่ร้านแล้วก็โทรสั่ง นะ ก็ลองมาสัมผัสกันดู สุดยอด อ่ะสำหรับคลิปนี้นะเลยก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ฮะใครสนใจก็ลองแวะมาดูแล้วกันสวัสดีครับ